เอ๊ะ นั่นมันรูปเลขาคณิตนี่นา ว่าแต่มันหาพื้นที่ยังไงแล้วนะ เพิ่งเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองอ่ะ อ่ะภาคมันนี่เหรอลูกมีอะไรคำถามอ่ะ เออตรงนั้นอ่ะภาครูปตรงนั้นอ่ะ
หืมไหน
มันหาพื้นที่ยังไงแล้วอ่ะ เรา
ป๊าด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 รูปนี้ที่เราเรียนสัปดาห์ที่แล้วนี่หว่าเพื่อน
ใช่ใช่เราลืมหมดแล้วอ่ะมันหาพื้นที่ยังไงอ่ะ
โอ้ง่ายมากเพื่อนเอ้ย
ไหนอ่ะหาทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราสอนนายเองเพื่อน
ใช่หรือเปล่า
ใช่
โอเคเลย
เราไปหาที่นั่งกันเถอะเพื่อน
ได้ได้ได้
ไปกันเถอะลุยกันเลย
ไป นี่ไงภาครูปนี้ไงที่เราสงสัยอ่ะ
อ๋อรูปนี้เหรอ
อ่าเนี่ยมันเขียนว่าห้ากับสิบเซนติเมตรอ่ะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ ห้าเซนติเมตรก็คือความสูง
อ่า
ส่วนสิบเซนติเมตรก็คือความยาวฐานนั่นเอง
อ๋อห้าเซนติเมตรก็คือความสูงสิบเซนติเมตรเนี่ยก็คือความยาวฐาน
ใช่ครับดี
อ๋อแล้วเราจะหาพื้นที่ยังไงอ่ะรูปรูปเนี้ย
อ่าเราไปดูสูตรกันเลยว่าหาพื้นที่ยังไง
อืม
อ่าคิดคิดคิดปุ๊บปุ๊บ นี่ไงสูตรสูตรก็คือพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน ซึ่งเศษหนึ่งส่วนสองคูณห้าห้าคือความ
สูงใช่ไหม
อ่า คูณสิบสิบคือ
ความยาวฐาน
อ่าเท่ากับยี่สิบห้าตารางเซนติเมตร เข้าใจยัง
เข้าใจละ
อ่า
แล้วเรามีอีกรูปหนึ่งอ่ะมันจะหาพื้นที่ยังไงหรอเนี่ยรูปนี้ไง
เอ๊ะ
เนี่ยมันมันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะซึ่งสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็มีเจ็ดเซนติเมตรใช่ไหมกับสิบเซนติเมตรอ่ะมันต้องใช้สูตรอะไรเหรอภาครูปเนี่ย
อ๋อ อ๋อรูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน
อ๋อแล้วมันมันมีสูตรในการหาพื้นที่ยังไงเหรอ
อ่ามาดูกันสิบก็คือ ความยาวฐาน
อ๋อความยาวฐาน
เจ็ดก็คือความ
ความสูงหรือเปล่า
อ่าใช่ถูกต้องอ่าเราไปดูกันว่าคำนวณยังไง ปุ๊บอ่า พื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับฐานคูณสูงฐานคือสิบเซนติเมตรสูงคือ
เจ็ดเซนติเมตร
อ่าเป็นสิบคูณเจ็ดสิบคูณเจ็ดเท่ากับ
อืม เจ็ดสิบใช่ไหม
อ่าเจ็ดสิบตารางอะไร
เจ็ดสิบตารางเซนติเมตร
เซนติเมตรเพราะว่าหน่วยเป็นเซนติเมตรคำตอบก็คือถ้าเป็นพื้นที่ก็ต้องเป็นตารางเซนติเมตร
เข้าใจละ
อ่า โอเค
อ๋อแล้วถ้าเป็นรูปอย่างนี้เหรอภาพเราไม่รู้ว่าจะหายังไงอ่ะนี่ดูรูปนี้ดิ
เออ
มันไม่มีทั้งความสูงแล้วฐานเนี่ยมันก็เอียงด้วยอ่ะภาพเราจะหาพื้นที่ยังไงเหรอ
อ๋อ รู้ไหมว่ามีคนที่หาพื้นที่ได้นะ
เฮ้ย
ในสมัยก่อน
ใช่หรือ
รู้ไหมว่าเขาชื่ออะไร
ชื่ออะไรป่ะ
พิก
พริกพริกที่เป็นเอ่อเนื้อสีชมพูลายขาวๆหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่ที่หมักน้ำปลาแล้วไปท่องเทียมจะฟาดกะละมังสิ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
คนนะไม่ใช่หมูสด
โหหิวแล้วเนี่ย
โอเคนะ อ่ะเราไปดูกันว่า เขาเป็นใครนะอ่ะย้อนเวลาก่อน
อยากรู้สิว่าเป็นใครเนี่ย
อ่าไปดูประวัติเขากัน ปุ๊บชวบ นี่นี่คือหน้าตาของเขา
อ๋อ
ชื่อเต็มของเขาคือจอร์จอเล็กซานเดอร์พิกส์
จอร์จอเล็กซานเดอร์พิกอ๋อ
อ่าสังเกตเขาว่า pig เป็น ซี เค นะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่จีใช่ไหม
ใช่น้ำ pig นั่นคือหมูนะ
โอเคเข้าใจละ
โอเคอ่าดูกันว่า ธงชาติเขาอ่าเห็นไหม คิดว่าธงชาติเป็นประเทศอะไรเขาเป็นชาวอะไร
ธงชาติอินโดนีเซียหรือเปล่า
เออไม่ใช่ก็เป็นชาวออสเตรีย
ออสเตรีย
อ่า ไปดูกัน นี่พิกเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวออสเตรียเกิดเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ในครอบครัวชาวยิว มารดาเขาชื่อโจเซฟชไลซิงเกอร์บิดาชื่ออดอล์ฟโจเซฟพิก
อื
อ่า
ม
โอเคไปดูรายละเอียดกันต่อนะ
โอเค
อ่าไปดู โอเคเรามารู้จักพิกกันต่อนะ
โอเค
อ่ะ พิกเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ซึ่งสอนโดยบิดาของเขา ซึ่งเป็นหัวหน้าสถาบันเอกชน เมื่ออายุ สิบหก ปี พิกจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมและเข้ามหาวิทยาลัยเวียนนา ซึ่งนักคณิตศาสตร์ที่เกิดในยุคปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ส่วนใหญ่ นอกจากจะใช้ชีวิตในการสอนและเขียนตำราทางคณิตศาสตร์แล้ว พวกเขายังต้องเลี้ยงดูครอบครัวรับทำงานต่างๆและที่สำคัญยังต้องต่อสู้กับสภาวะสงครามที่เกิดขึ้นด้วย บางครั้งนักคณิตศาสตร์ต้องกลายเป็นเหยื่อโศกนาฏกรรมของเหตุการณ์ต่างๆในช่วงสงครามที่เกิดขึ้น ใช่มันโหดร้ายมากนะ และนั่นเป็นสภาพที่เกิดขึ้นจริงของจอร์จอเล็กซานเดอร์พิก จอร์จพิกเนี่ยมีชีวิตที่สงบและเรียบง่ายโดยเป็นครูคณิตศาสตร์และเขียนตำราทางคณิตศาสตร์มากมายใช่ตอนแรกมีชีวิตที่สงบและเรียบง่าย นะ จนกระทั่งถึงในช่วงที่จะเริ่มมีการก่อตัวของสงครามโลกครั้งที่สอง ประมาณคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เมื่อออสเตรียถูกรุกรานโดยจักรวรรดิที่สามแห่งพรรคนาซีเยอรมัน อ่าคราวนี้นะ ถึงแม้ว่าพิกเนี่ยจะมีอายุมากแล้วในช่วงสงคราม ซึ่งทำให้ท่านไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการสู้รบ แต่ท่านกลับต้องเป็นกังวลและมีความเครียดมากในชีวิตช่วงนี้นะก็ก็เนื่องจากว่า ท่านเป็นชาวยิว ใช่พวกเยอรมันอ่ะ จะไม่ชอบชาวยิว จะจับชาวยิวไป ทรมานบ้างอะไรบ้างในช่วงนั้นนะ อ่ะคราวนี้ ผลงาน ผลงานของพิก เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ พิกถูกยอมรับวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอก ในชั้นเรียนสาขาวิชาของ Integral Abelian ที่มหาวิทยาลัยในกรุงปรากกรุงปรากในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด พิกได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์พิเศษด้านคณิตศาสตร์จากนั้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด เอ็ดนะเอ็ด เขาดำรงตำแหน่งคณบดีคณะปรัชญา The Peak Matrix ซึ่งผลงานของเขาคือการแก้ไขเนว เนแวนลินาพีคและบทแทรกของชวอสพีค ดี
ครับ
เรามาดูทฤษฎีบทของพิกกัน
โอเคได้เลย
ในรูปทรงเรขาคณิตพิก พิกเนี่ยให้สูตรการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมที่เรียบง่ายกับจำนวนจุดยอดพิกัดในแง่ของจำนวนจุดที่เป็นจำนวนเต็มภายในและเขตแดน
อ่ะ
ซึ่งผู้ที่คิดค้นเป็นคนแรกแน่นอนคือจอร์จอเล็กซานเดอร์พิก และในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เขาคิดค้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะ
อืม
แต่ยัง ไม่เป็นที่รู้จักเท่าไรนักในช่วงนั้น จนกระทั่งในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า สเตนฮอชได้นำทฤษฎีบทของพิกไปรวมไว้ในหนังสือที่มีชื่อเสียงของตนชื่อว่า Mathematical Snapshot จึงทำให้ทฤษฎีของพิกเป็นที่รู้จักและได้รับความสนใจมากขึ้นในเวลาต่อมา ว่าเป็นทฤษฎีที่เข้าใจง่ายและสวยงาม
อยากรู้สูตรของพริกแล้วสิ
ของพิก อ่ะ ต้องคิดใน ต้องมีกระดานหมากรุก
อ๋อ
ซึ่งเป็นตารางที่เป็น รูปสี่เหลี่ยม
อ่า
อ่ะเหมือนเป็นตารางอ่ะโดยมีสูตร สูตรของเขาคือสมมติว่ารูปหลายเหลี่ยมมีพิกัดเป็นจำนวนเต็มสำหรับจุดยอดทั้งหมด
อืม
โดยที่ A แทนพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม I แทนจำนวนจุดที่อยู่ภายในรูปหลายเหลี่ยม
อืม
และ B แทนจำนวนจุดที่อยู่บนเส้นรอบรูป D คิดว่า I อ่ะ มาจากภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรได้ข่าวว่านายเก่งอังกฤษนี่หว่า
อืม I แทนจำนวนจุดที่อยู่ภายในรูปแบบเหลี่ยมใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าต้องย่อมาจาก inside ใช่แน่ๆเลย
อ่ะถูกต้องแหมสมแล้วที่สอบ
อืม
อังกฤษเต็มทุกครั้งอ่ะ
<laughs> แน่นอน
แล้ว B อ่ะแทนมาจากภาษาอังกฤษว่าอะไร
B B แทนจำนวนจุดที่อยู่บนเส้นรอบรูปเราเดาว่าน่าจะเป็น
อืม
B side หรือเปล่า
อ่าถูกต้องอ่า B side แปลว่า
ข้างนอก
อ่าข้างนอกหรือข้างๆอ่าแสดงว่าจำง่ายๆ
อืม
I คือภาย
ภายใน
อ่า B คือ
ข้างนอกภายนอก
อ่า โอเค I คือจุดภายใน B คือจุดที่อยู่บนเส้นรอบรูปหรือภายนอกนั่นเอง
โอเค
ซึ่ง A เท่ากับ A เท่ากับ I I คือจุดภายในบวกด้วยเศษ B B คือจุดภายนอกส่วนสองลบหนึ่ง
อืม
อ่าโอเค
เราจะใช้สูตรนี้ในการหาพื้นที่ใช่ไหมภาค
ใช่
อ๋อภาคมีตัวอย่างใช่ไหม
อ่า เรามีตัวอย่างเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง
โอเค
นี่เห็นไหมอย่างที่บอกไปข้างต้น
อืม
เราต้องมีกระดานหมากรุก
ใช่
ซึ่งจะเป็นตีเส้นเป็นตาราง
อ่า
สี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นรูปตารางสี่เหลี่ยม
อืม
อ่ะก่อนอื่น สิ่งแรกที่เราจะคำนวณได้ เราต้องรู้อะไรก่อน
รู้จุดใช่ไหมภาค
อ่ารู้จุด
จำนวนจุดก่อน
อ่าเราไปหาจุดภายในอ่า เรามานับจุดภายในพร้อมกัน
โอเคได้ภาค
จุดภายในให้เป็นแทนสีแดง
สีแดง
ได้มีหนึ่งสอง
หนึ่ง สอง สาม
สามสี่ห้าหก
หก
เจ็ดแปด
แปดเก้าอ๋อ
เก้า อ่ามีทั้งหมดเก้าจุด
เก้าจุดซึ่งก็คือ I เนี่ยเท่ากับเก้าใช่ไหมภาค
ตัว I ถูกต้องครับผม
อ๋อแล้วจุดภายนอกล่ะภาค
จุดภายนอกตัว B ใช่ไหมอ่ามานับกันหนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สาม
สี่
สี่อ๋อในสูตรของพริกเนี่ยเขาให้เป็นจุดภายนอกเนี่ยก็คือ B ข้อนี้ก็คือจะกลายเป็น B เท่ากับสี่ใช่ไหม
ใช่อ่าเรามาดูกันว่าถูกต้องไหม ถูกต้องนะครับ
อ๋อ
I เท่ากับเก้า B เท่ากับสี่ อ่าเมื่อเรารู้ I และ B เราก็สามารถคำนวณสูตรของพริกได้
อ๋อ
อ่าเราไปแทนในสูตรกันเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ แทนในสูตร อ่ะสูตรอะไรดิ
สูตรของพริกก็คือ
ทบทวน
A เท่ากับ I บวกเศษ B ส่วนสองลบหนึ่ง
อ่าเราก็แทน
อืม
i เท่ากับเก้าบวกเศษสี่ส่วนสอง
อ่า
สี่ก็คือ b ใช่ไหมเศษสี่ส่วนสองลบด้วยหนึ่ง
B ใช่
เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับสิบ
สิบ
อ่า
ตารางหน่วย
สิบตารางหน่วย
อืม
อ่าทำไมถึงเป็นตารางหน่วยเพราะว่า สมมติ ในหนึ่งตารางหน่วยอ่ะจะเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งรูปใช่ไหม
อืม
ความยาวด้านหนึ่งรูป ความยาวด้านหนึ่งรูปของ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะแทนคำว่าหน่วย
อืม
ซึ่งถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งรูปจะเรียกว่าตารางหน่วย
หน่วย
อ่าถ้าหนึ่งด้านเรียกว่าหน่วย
อ่า
ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งรูปเรียกว่าตาราง
หน่วย
หน่วยอ่าโอเคเข้าใจยัง
อ๋อ พอเข้าใจละเข้าใจละ
อ่า โอเค
มีสักข้อไหมภาค
มีสิ
ข้อที่ยากกว่านี้อ่ะ
อ่าเรามาดูข้อต่อไปกันเลยให้นี่รูปร่างเป็นไงคล้ายกับรูปอะไร
โอ้ นี่มัน รูปร่าง จรวด
อ่าจรวด
ใช่จรวด
อ่าโอเคคราวนี้เราลองมานับรูปเนี้ยเรามานับ
โอ้ จุดก่อน
จุดภายนอกและจุดภายในพร้อมกันเริ่มจากจุดภายในก่อน
โอเค จุดภายในจุดสีแดงนะ
ใช่จุดภายในให้เป็นจุดสีแดงเอานับหนึ่งสอง
อ่า หนึ่งสองสามสี่
สามสี่อ่าแสดงว่า
จุดภายใน
จุดภายในคือแทนด้วยตัวอักษร
I
i i เท่ากับ
สี่
สี่อ่ามาดูจุดภายนอกกัน
ภายนอกหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ด
เจ็ด
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สี่สิบห้าสิบหกอ่า
แสดงว่าจุดภายนอกก็คือตัว B
ตัว B
B เท่ากับสิบหกอ๋อ
สิบหก นี่
ถูกหรือเปล่า
อ่าถูกต้องนะครับผม
โอเค อ่าทีนี้เรา
i เท่ากับสี่และ b เท่ากับสิบหก
อ่า
คราวนี้เราก็สามารถแทนในสูตรได้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาครับนี่
อืม
ก็เป็น a เท่ากับสี่บวกอะไรเศษสิบหกส่วน
สอง
สองลบหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดตารางหน่วยแสดงว่า
อืม
พื้นที่ของไอ้เจ้าจรวดมีทั้งหมดสิบเอ็ดตารางหน่วย
หน่วย
อ่าเป็นไงไม่ว่าจะรูปอะไรก็คิดได้ถ้ามีกระดานหมากรุกและสูตร
ของพริก
และรู้จำนวนจุดภายในและภายนอก
เราพอเข้าใจละ
อืม
ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองทำเองดูบ้างนะภาค
อ่า
ก็เราจะหาพื้นที่ของอะไรดีล่ะพื้นที่ของรูปเมื่อกี้ได้ไหมที่เราสงสัยแต่ตอนแรกอ่ะ
อ่า ใช่ใช่ลงมาใช่ดิให้ดีหาด้วยตัวเองนะ
ได้ได้ได้
รูปที่ดีสงสัยน่ะอ่า
ได้ได้ เราหาเองรูปเนี้ย
อ่าดูกัน
นี่ไงรูปเมื่อกี้ไงที่เราหาไม่ได้อ่ะที่เราถามภาคไง
อืม
ซึ่งในการที่จะเข้าสู่พริกเนี่ยเราต้องเอารูปเนี้ยที่เราสงสัยเนี่ยไปเข้าในกระดานหมากรุกก่อนใช่ไหมภาค
ใช่
อ่าพอเข้า
นี่แบบนี้แหละครับผม
กระดานรูปอย่างนี้ใช่ไหมภาค
ครับ
ทีนี้เราต้องมานับจุดกันก่อนใช่ไหม
อืม
เราต้องนับจำนวนจุดโดยมีจุดทั้งภายในแล้วก็ภายนอกใช่ไหมภาคอ่ะเราขอนับแป๊บนึงนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจุดภายในก็คือหกหรือก็คือ i เท่ากับหกใช่ไหมภาค
ใช่
อ่ะจุดภายนอกคือจุดสีเขียวใช่ไหมก็จะมีหนึ่งสอง
สามอือฮึ
สาม จะได้เป็น b เท่ากับสามใช่ไหม
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวมาดูเฉลยกันดีกว่า
เป็นคำตอบที่เธอถูกต้องนะครับอ่าเก่ง่มากนี่เริ่มชำนาญแล้วเพื่อน
อา อ่า ทีนี้พอเรารู้ i เท่ากับหก b เท่ากับสามเราก็นำ i กับ b เนี่ยไปแทนในสูตรพลิกได้นะเราขอเราคำนวณแป๊บหนึ่งนะภาค
ตามสบายเลย
โอเค ทีนี้เราก็ใส่ในสูตรของพริกเลยก็คือหกก็คือ i สามก็คือ b
ดี
ใช่ไหม
ใช่
ก็ได้เป็น a เท่ากับหกบวกเศษสามส่วนสองลบหนึ่ง ก็จะได้เป็น หกจุดห้า ตารางหน่วย ถูกไหมภาคข้อนี้เนี่ย
เอ่อถูกต้องอ่าเริ่มชำนาญแล้วสิอ่า
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแต่ว่าเราอยากทดสอบที่แบบโจทย์ยากๆอะเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ยังมี มียากกว่านี้อีกไหมอ่ะ
เอ้ย
เราอยากเจอข้อยากๆแล้วดิ
เอ้ยถ้าทำได้คือมือโปรเลยนะ
อ่าไหนมีโจทย์ยากกว่านี้หรือเปล่า
อ่า ไปลุยลุยกันเลย
โอ้อะไรเนี่ยภาพ
โอ้โหย
นี่มันใช่รูปเลขาแน่ๆเหรอภาพเราจะหาพื้นที่แน่ใช่ไหมเนี่ยได้ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่มันคล้ายกับอะไรสักอย่างนะ
กางเกงใช่ไหมเนี่ยโอเค
มันไม่ใช่กางเกงนะกางเกงมันต้อง ต้องเป็นทรงกระบอกที่ข้างขานะ
อืมแต่นี่มันทรงแหลมๆใช่ไหม
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราขอนับจุดกันก่อนนะภาคนะ อ่าภาคเราได้ละจำนวนจุดภายในของรูปเนี่ย คือสี่สิบห้า
ถูกต้อง
ส่วนจำนวนจุดภายนอกของรูปเนี่ยก็คือแปดนั่นเอง
อ่าถูกต้อง
อ่ะ ทีนี้เรานับจุดทั้ง i แล้วก็ b ได้แล้วใช่ไหม
ครับ
เราจะไปคิดคำนวณในส่วนของพริกกัน
อืม
งั้นเราขอคำนวณแป๊บหนึ่งนะภาค อืม
ขยันจังเลยวันนี้ กินยาปิดมาหรือเปล่าเนี่ย
แน่นอน นี่ อ่ะเราก็ใช้สูตรของพริกกันเลยก็คือ สี่สิบห้าบวกเศษแปดส่วนสองลบหนึ่ง ซึ่งเราพอคิดคำนวณแล้วเนี่ยเราจะได้เป็น สี่สิบแปด ตารางหน่วยถูกหรือเปล่าอ่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลย
โอ้ย เราเก่งกันนะเนี่ยทำไม่เล่นไปใช่ใช่ใช่
ชำนาญแล้วนะเนี่ย โอ้โหเอ้ย อ่ะ อยากรู้ตอนจบไหม
อยากรู้ดิว่าชายคนนี้เนี่ยเขาจบยังไงล่ะครับ
นี่ อ่า เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง น่ะพิกถูกส่งไปตัวไปที่ค่าย เทเลสเซนสแตดซึ่งก่อตั้งโดยพวกนาซีทางตอนเหนือของโบฮีเมีย
อืม
ซึ่งเขาเสียชีวิตในอีกสองสัปดาห์ต่อมาเมื่ออายุ แปดสิบสอง ปี
ในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยมันคือช่วงของอะไรอะภาคคุณ
เป็นช่วงของสงครามโลกครั้งที่สอง
อ๋อ
ซึ่งฝ่ายเยอรมนีคือฝ่ายอักษะ
อ่า
และต่อสู้กับฝ่ายสัมพันธมิตร
อื
ก็คือพวกสหรัฐอเมริกา
ม
อ่า โอเคได้ความรู้นะ
ได้ความรู้แล้วภาค
โอเค อ่ะ นี่ อยากให้ดีสรุปอ่ะอ่ะ วันนี้ดีเก่งมากเลยดีปิดท้ายเลยสรุปยังไง
ได้เลย ได้ได้เดี๋ยวสรุปความรู้
ที่เรียนมาทั้งหมด อ่ะ
เราก็สรุปได้ว่านะครับเราสามารถหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมที่มีลักษณะที่หลากหลายเนี่ย โดยใช้สูตรของพริกได้ สูตรของพริกก็คือ a เท่ากับ i บวก b บวกเศษ b ส่วนสองลบหนึ่ง ถูกหรือเปล่าสูตรนี้ถูกหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
อ่า